วิดีโอ
ถ่าย100 รูปไม่ได้
เป็นไงบ้างคะ
ได้ออกอันนี้กับคนดังด้วย
<laughs> เดี๋ยวนะ
ต้องคนดัง
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ที่
รัศมีฟ้า
ไร่นี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ปากช่องไหมมันอยู่เอ้ยไม่สิมันอยู่เขาใหญ่
เขาใหญ่มากไหม
คิดว่ามาก
ใหญ่มาก
ยังไม่เห็น
พอมาถึงเราก็เล็งทำเลที่จะกางเต็นท์ตั้ง camping กัน เล็งได้จุดนี้แหละ ก็รีบลงของกันใหญ่เลย เตรียมของมา camping เยอะมาก ส่วนนี้นะก็เป็นเก้าอี้ camping เพชรลองนั่งแล้ว โอ้โห ชิลเวอร์เลยอยากให้ทุกคนได้มาลองแบบนี้จัง หลังจากนั้นนะก็รีบลงของกันใหญ่เลย เพราะว่าเตรียมของมาเยอะมาก ส่วนพ็อปมา camping น่ะเหรอ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนี่ สนุกเพชรเลย มีของให้เล่นเพียบจ้า camping ครั้งนี้
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ค่ะอยู่ที่แคมป์แล้วกำลัง <laughs> ทำอะไรอยู่ นอนชิล
นอนชิลรอของ
อ๋อ รอของอยู่
มา camping ที่รัศมีฟาร์ม เขามีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มากางเต็นท์ให้ด้วย ส่วนเพชรก็เช่าเหมือนกัน แต่ด้วยความซนอะเนาะ ก็อยากกางเต็นท์ดู ได้เรียนวิชากางเต็นท์มาจากการไป camping ครั้งที่แล้วแหละ โอ้โห ก็คือสนุกมาก เดินวน 3-4 รอบจาก camping กางเต็นท์คนเดียว พอสักพักนะก็โอเค ได้รู้แหละว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหม ก็ขึ้นโครงเลยจ้ะ กางเต็นท์ไม่ยากอย่างที่คิดนะ เพียงแค่เราเข้าใจโครงสร้างมัน
อันนี้ challenge ใหม่ เพราะว่าเต็นท์นี้พี่ไม่เคยเหมือนกัน
มา
ปกติ กางแต่ K2
อ้าวแล้วนี่ไม่ใช่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน อันนี้ของคิวชู
เต็นท์แต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์ก็จะกางต่างกันไป แต่ว่าถ้าเราเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานมันแล้ว ทีนี้ก็ง่ายแล้วแหละ เพชรได้เรียนมาแล้วจากการไปทริปลาวคราวที่แล้ว <laughs> มีน้องมาเรียนวิชากางเต็นท์101 แล้ว มีคนมาช่วยจับมุมกางเต็นท์ ทีนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะเลย เราก็ช่วยกันกางสักพักนะ ก็คือเร็วขึ้นเยอะมาก
แต่อันเนี้ยประเด็นคือ เออเนี้ยพี่เพชรหนูยังไม่ได้เรียนรู้อันเนี้ย มาสอนเลย
มีเด็กเริ่มสนุกกับการกางเต็นท์ขึ้นมาละ เต็นท์ที่เรากางอันนี้นะเป็น K2 นอนได้ 3-5 คน ส่วนที่เรากางเมื่อสักครู่นั้นน่ะ เป็นของคิวชู นอนได้ 1-2 คน เราก็ช่วยกันกางสักพัก จริงๆก็มีเจ้าหน้าที่อะนะ แต่ว่าเราก็อยากกางเองเล่นเอง <laughs> อันนี้ได้แล้ว เสร็จแล้วเรามาเป็นแก๊งเนาะ ก็จะมีเต็นท์เยอะนิดนึงอะ
อ๋อ ชมอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ที่มาของหมอกและควันจางๆ
พอเรากางเต็นท์เสร็จพักกันสักครู่ก็ถึงเวลากาง tarp และเนื่องจากคนเยอะอะเนาะ และ tarp ก็ใหญ่มาก บอกเลยว่ากาง tarp ครั้งเนี้ยเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเพชรเลย มากัน10กว่าคน ทุกคนช่วยกันกาง tarp ทั้งหมดเลย จับเสาเอย ผูกเชือกเอย ตอกเอย เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกัน นี่แหละเพชรบอกเลย มันคือกิมมิคและความสนุกของการมากางเต็นท์แล้ว camping การที่ได้มากางเต็นท์จริงๆ ลงมือทำจริงๆ แล้วก็การได้มา camping รอบกองไฟหรือว่าแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันอันนี้แหละ คือเสน่ห์ของการมา camping ที่แท้จริง เราก็ใช้เวลากางกันสักพักเลยแหละ <laughs> ก็ยังว่าแหละเนาะ ถ้ามันกางง่ายๆ มันก็คงไม่สนุกแหละทริปนี้
อันนี้เขากำลังกางเต็นท์อยู่ กางมาละประมาณชั่วโมงกว่า
3 ชั่วโมงละ
ทุกคนถือเสาหมด ตั้งแต่ไป camping มาอันนี้เป็นการกางเต็นท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
2,000 years later.
ในที่สุดเราก็กาง tarp กันเสร็จแล้ว ถึงเวลาอาหารค่ำ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
อ๋อ หมูกระทะค่ะ
หมูกระทะ หมูกระทะที่
ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรตรงนี้เลย
<laughs> หนูแค่อยากจับ
ไม่
อันนั้นเขาจับกุ้งแม่น้ำกันอยู่ค่ะ
เป็นโรคแบบโหน
อันนั้น
ฉันอยากย่างอะไร
เป็นร้านอาหารภัตตาคารตาสามแม่ครัว
อันนี้เป็นแคมป์แบบชิลๆริมน้ำ เราก็เลยซื้ออาหารทะเล กุ้ง หมึก หอย มาย่างทำอาหารกินกันได้ที่สำคัญมีหมูกระทะด้วยนะ ชิลมาก หมูกระทะริมน้ำกับอากาศเย็นๆแบบนี้
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เราตื่นเช้าวันที่2ที่ไร่รัศมีฟาร์มแล้วบรรยากาศดีมากเลย อันนี้เพชรแกว่งชิงช้าอยู่นะคะ ข้างหน้าเป็นลำธารแบบนี้เลย สวยมาก บรรยากาศดี อากาศเย็นๆนะคะ แล้วก็ตอนเช้า ก็จะมีแบบนกหรือว่าสัตว์ต่างๆ ออกมาเกาะเล่นที่ต้นไม้น่ารักมากเลย แพะเล่นชิงช้า โอ้ย เราถึงอยากให้จับอะ
อีกหนึ่งอย่างมา camping สิ่งที่ห้ามพลาดคือการดริปกาแฟยามเช้า
20 กรัมน้ำ300 ดริปให้จบภายใน3 นาทีอ่ะให้เพชรตักเลย เนี่ยเทไป1 spoon ก็คือ10 กรัม น้อง10 กรัมลงไปแล้วอ่ะอีก ก็ละ20 กรัมไม่ต้องเต็มดี กี่เกียร์อะไรได้อ่ะ โอเคอ่ะเอาน้องตัวนี้แล้วก็จะบดเนาะ อันนี้เขาเรียกว่า grinder
Glider
grind แปลว่าบด
Glide
เนาะ grinder ก็มีหลายแบบหลายอย่างมากอันนี้ของ Hario ก็เป็นรุ่นพกพาเพราะว่าเล็กๆกับจิ๋วๆองค์ประกอบมี
ให้หมู
<coughs> ทั้งหมด3ชิ้นอ่ะ อันนี้คือตัวเก็บเนาะคอนเทนเนอร์ตัวนี้ตัวบด แล้วก็ตัวนี้คือตัว handle ตัวไว้จับ อ่ะเทเข้าไป
อืม
โอเคเทเสร็จปั๊บปิด cup ไอปิด cap อันนี้ตัว handle จับประมาณนี้เห็นปะมันทำไว้ให้เคาะให้จับอยู่แล้วแล้วก็ จับแข็งๆแล้วเราก็หมุน <coughs>
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ช่วย
อ่า
professional ช่วย อย่างนี้ โดยทั่วไปมันเหมือนให้มันสวนทางกันอะเวลาเราจะหมุนทางนี้เราก็เวลาจับเราก็หมุนขืนอีกทางหนึ่งช่วย เวลาหมุนมันก็จะฟรีข้างบนมันจะไม่มีความหนักมือ เนี่ยเขาลงมาอยู่ข้างล่าง สองครับ
แล้วถ้าเราอยากได้ละเอียดกว่านี้ค่ะ
ต้องปรับ
ต้องปรับ
ถ้าปรับความละเอียดปรับใบมีดที่ข้างล่างไหว ก็ตอนแรกนะครับก็ ลงไปนิดนึงให้มันบูม
อืม
นิดเดียวให้มันบูมการบูมก็คือการที่ให้เอาแก๊ส ออกจากตัวกาแฟก่อน เพราะกาแฟถ้ามันเพิ่งคั่วมาใหม่ๆเนี่ยแก๊สมันจะเยอะอันนี้300ดูตรงนี้ สุดท้ายก็จบก็ต้องมาอยู่ตรงนี้เนาะ ก็300นี่ได้2คัพเห็นไหมก็กินได้2 คน2เสิร์ฟ
อืม
นะแรกๆที่บอกก็เวลา กาแฟยังไม่อัดแน่นเท่าไหร่นะก็อัตราความเร็วของน้ำก็จะเร็วหน่อย แต่ท้ายๆก็จะค่อยๆจุกจุกจุก
อืม
เดี๋ยวจะมาดูตอนท้ายทีหนึ่งก็จะเห็นสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลย อันนี้ก็ถือว่าเราลงมา2ครั้งละ โดยทั่วไปเวลาลงก็จะลงที่นาทีที่0วินาทีที่0วินาทีที่45ไอ้46แล้วก็อีกวินาที130 131เนี่ยตอนนี้ต้องลงละ อุณหภูมิดริปก็อุณหภูมิน้ำดริปก็ประมาณ90 97เริ่มลง มันก็จะไปจบประมาณ93 94อะไรเงี้ย
หอม
ใช้มือ เนี่ยแล้วดูมวลกาแฟมันจะเริ่มอัดแน่นเข้าไปตรงกลาง ดูอีกทีนึงนะ อันนี้ครั้งก่อนสุดท้ายละแล้วก็เดี๋ยวครั้งสุดท้ายก็จะจบที่300พอดี อ่ะอีกทีนึง
อืม
รอบสุดท้ายละ
อืมหอมมาก ได้กลิ่นเลย
อารมณ์มากฮะ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นกากอย่างนี้ครับที่เขาไปทำปุ๋ยกัน ในนี้มีสารอาหารอยู่
ใช่ ขัดผิว
แล้วแต่ได้หมดอะที่ตามสตาร์บัคเขาก็ม
อื
ี
ม
แจก เนี่ยน้ำหลังๆมันจะยิ่งช้าเลยไหมเนี่ยการช้าเร็วดูที่ flow น้ำเห็นไหมการไหลเนี่ยแรกๆมันจะจุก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 ตอนนี้มันก็เริ่มช้า slow slow แล้ว อันนี้คือ perfect drip เปรี้ยวเลยใช่ไหม
ใช่เพราะใช่ใช่ค่ะแต่ตอนแรกแบบมันละมุนแล้วมันก็หอม
เปรี้ยวเลยอ่ะ ตอนนี้เปรี้ยวเลยอ่ะ
หอมเบอร์รี่มาก มันต้องกินร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ดิมันมีอุณหภูมิกินตอนเนี้ยไอเนี้ยกินได้เลย อุณหภูมิเนี้ยกินได้เลย
จิบกาแฟเสร็จแล้วก็มานั่งชมวิว แล้วก็ดันเจอแก๊งเด็กเจ้าถิ่นโดดน้ำอยู่ ชวนคุยน้องก็น่ารักมากเลย นี่อีกหนึ่งไฮไลท์ เพชรพาทุกคนมาส่องเต็นท์นอนบนรถ มีบันไดขึ้นไปแล้วก็มีซันรูฟ ตอนคืนไว้นอนดูดาวได้เลยอะโคตร cool เลยทุกคน แล้วก็คือมีความเท่มาก ภายในก็นอนได้ประมาณสัก 2-3 คนได้เลย พกพาสะดวกขับไปไหนก็ได้ ถ้าใครไป camping ก็แนะนำลอง camping บนรถดูนะจ๊ะ เก็บตกบรรยากาศสวยๆในการมา camping ที่รัศมีฟาร์มมาฝากทุกคนของการมา camping นอกจากจะได้ออกจาก comfort zone ยังได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ได้ energy ได้พลังงานจากธรรมชาติ ได้ทำกิจกรรม ทำสิ่งที่ชอบ ได้เป็นตัวเอง และยังได้ใช้เวลาทำกิจกรรมกับชาวแก๊งอีกด้วย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนนะ
Floryday ค่ะ
Floryday
ใช่
คาเฟ่บรรยากาศ
อยู่ตรง
สวยเขาใหญ่ เขาใหญ่
ตอนนี้เราก็แวะมาเช็คอินที่คาเฟ่ Floryday เป็นคาเฟ่สไตล์โมเดิร์นมีสวนดอกไม้นานาพันธุ์ และที่พลาดไม่ได้เลยแล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินสวนดอกไม้ซะหน่อย
อันนี้นะคะอยู่ที่ฮักเขาใหญ่เป็นบ้านแบบนี้นอนได้แบบ10กว่าคนบรรยากาศดีมากอยากให้ทุกคนได้ลองมาวันแรกนะเราไปที่รัศมีฟาร์มมาก็บรรยากาศดีนะเป็นแนว camping อะไรเป็นแบบ แนวบ้าน cottage สวยมาก
เพจเก็บบรรยากาศมาฝาก
You know, I think I'll tell you the story.
ยามเช้า กาแฟ ขนมปังปิ้ง พร้อมวิวสวยๆนี่ก็ฟินไม่เบาเหมือนกันนะ จะ camping บนดาดฟ้าก็ได้ ร้องเกะก็ได้ แถมยังมีสระให้เราชาวแก๊งกระโดดน้ำเล่นอีกด้วย มาเช็คอินกันต่อที่ไร่ทองสมบูรณ์ บรรยากาศดีมาก ได้นั่งรถรางแล้วก็ทำกิจกรรมมากมายเลย ได้เช็คอินที่ต้นไม้รูปหัวใจด้วย ที่สำคัญได้ลองแต่งตัวเป็นชาวเผ่าเขา
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์เราจะมาเพ้นหน้ากัน
จะแต่งตัวอย่างเดียวมันก็ธรรมดาไป เดี๋ยวเข้าเผ่าเขาไม่ได้ อย่างเราต้องเพ้นหน้าให้ครบเครื่อง
อันนี้เผาอะไรคะเนี่ย <laughs> เผาตามจินตนาการ
หน้าเพชรคือเก่งมาก ปกติแต่งหน้าเอง แต่นี้มีคนมาแต่งให้ งั้นพอก่อนละกัน
เท่านี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกไม่ชิน แต่ที่มากกว่าคือ ตอนนี้ฉันแต่งตัวและแต่งหน้าแบบเผ่าไหนกันนะ
เสร็จแล้ว
เอาน่าอย่างน้อยก็มีเพื่อนร่วมเผ่าด้วย พอถ่ายรูปออกมาก็เก๋ดูคูลไม่เบาเหมือนกัน สุดท้ายเรามาแวะเช็คอินอิ่มท้องกันที่คาเฟ่รูราบาร์แอนด์รีสอร์ทเป็นคาเฟ่สไตล์ยุโรปสวยโมเดิร์นมาก ยิ่งเข้ามาภายในร้านเหมือนกับยกคอลอสเซียมมาไว้ที่สระบุรีเลย ภายในร้านก็บรรยากาศดี มีที่ปั่นเป็ดถ่ายรูปเพียบเลยจ้า ส่วนอาหารก็น่าทานและอร่อยทุกอย่าง สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ เพชรคิดว่าเหมือนกับการได้มาชาร์จแบต และได้มาเห็นสิ่งใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ จริงๆ การเดินทางอาจไม่ใช่แค่การไปถึงแค่จุดหมาย แต่คือเรียนรู้เรื่องราวระหว่างทาง ได้เห็น สัมผัส และได้เรียนรู้ไปกับมัน ทำให้การเดินทางครั้งนี้และครั้งต่อๆไป คงเป็นบทเรียนสำหรับเพชรและหลายๆคนให้ออกเดินทางกันนะคะ